สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1081 เท่าที่ข้ารู้มาไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรอำนาจทรราชหรือพันธมิตรร้อยวิญญาณล้วนขยันสร้างผลงานเอาใจพันธมิตรเจ็ดสังหารนักอนิจจาแต่พันธมิตรเจ็ดสังหารควรเห็นพวกมันเป็นแค่ข้ารับใช้เท่านั้นมิใช่พวกเดียวกัน ข้าก็คิดเช่นนั้นพอคนของพันธมิตรเจ็ดล่วงรู้ว่าหลังรอยแยกนี้มีอันตรายพวกมันจึงไม่จำเป็นต้องกล่าวเตือนอะไร อีกทั้งถ้าหากด้านในเป็นคลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนจริงๆคนของพันธมิตรเจ็ดสังหารยิ่งไม่อยากให้ผู้ใดเข้าไปแย่งชิงไม่เว้นกระทั่งคนของอำนาจทรราชกับร้อยวิญญาณ มิผิดมากคนย่อมมากความเพิ่มอีกหนึ่งก็ต้องเฉือนแบ่งกันอีกหนึ่งที่พันธมิตรเจ็ดสังหารไม่กล่าวบอกอะไรพวกมัน คงเป็นเพราะไม่อยากให้พวกมันไปแย่งส่วนแบ่ง ผู้คนที่ล้อมรอบรอยแยกเริ่มกล่าวถึงประเด็นนี้กันอย่างหนาหู และวาจาของพวกมันย่อมผ่านเข้าหูเฉินเฉวียนป้ากับหยินเฉวียนหมิงผู้นำสองพันธมิตรที่เกี่ยวข้องโดยตรงนั้นทำให้ใบหน้าพวกมันมืดคล้ำดำลงทันตาเห็น เพราะพวกมันเองก็กำลังคิดเช่นนั้นเหมือนกัน ขนาดโอฉิงที่กลัวตายเป็นที่สุดนั่นยังกล้าที่จะเข้าไปในรอยแยกโดยไม่แม้แต่จะขมวดคิ้ว หากมองจากเรื่องนี้ย่อมหมายความว่ารอยแตกกลางความว่างนี้มิน่าจะมีอันตรายใดๆลูกตาเฉินเฉวียนป้าผู้นำพันธมิตรอำนาจทรราชทอประกายเรืองวูบจากนั้นค่อยหันไปส่งเสียงบอกระดับสูงของพันธมิตรอำนาจทรราชด้านหลังหากพวกเจ้าไม่กล้าเข้าไปก็จงเฝ้าอยู่ตรงนี้ส่วนคนที่กล้าเข้าไปมากับข้า กล่าวจบคำร่างเฉินเฉวียนป้าก็โจนทะยานเข้ารอยแยกกลางความว่างนั่นทันที กว่าที่ระดับสูงของพันธมิตรอำนาจทรราชจะรู้ตัวพวกมันก็พบว่าแผ่นหลังของผู้นำพวกมันหายเข้าไปในรอยแยกกลางอากาศเสียแล้ว ครู่ต่อมาสองตาพวกมันก็ทอประกายเรืองขึ้นมาวูบหนึ่งเหินร่างติดตามเข้าไปกันหมดทันที ไม่มีใครอยู่รอด้านนอกสักคน และฉากนี้ก็ทำให้บังเกิดความปั่นป่วนขึ้นในหมู่ที่ยืนมุงรอบรอยแยกอีกครั้ง ตัวบัดซบเฉินเฉวียนป้าช่างไวนักนะ เรื่องที่เฉินเฉวียนป้าคิดได้หยินเฉวียนหมิงผู้นำพันธมิตรร้อยวิญญาณก็คิดได้เช่นกันกล่าวไปมันยังรู้จักโอฉิงดีกว่าเฉินเฉวียนป้าเสียอีกย่อมรู้ว่าโอฉิงนั้นกลัวตายกว่าผู้อื่นมากขนาดไหน ทว่าคนเช่นนั้นกลับโดดเข้ารอยแยกไปอย่างไร้ลังเลนี่ก็มากพอจะบอกให้รู้แล้วว่าในรอยแยกนี้ไร้ซึ่งภยันตรายใดๆนอกจากนั้นพลังฝีมือของโอฉิงยังได้กว่ามันหลายขุม ก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเฉินเฉวียนป้าหรือหยินเฉวียนหมิงก็ไม่รู้เลยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังรอยแยกแล้วใช่มันอันตรายหรือไม่ถึงแม้คนของพันธมิตรเจ็ดสังหารพันธมิตรพันสารกับพันธมิตรหมื่นโบราณจะเข้าไปก่อนแล้วก็ตามแต่พวกมันยังไม่กล้าเข้าไปด้วยไม่คิดว่าด้านในจะปลอดภัยสำหรับพวกมัน ในบรรดาระดับสูงๆของพันธมิตรเจ็ดสังหารพันธมิตรพันสารและพันธมิตรหมื่นโบราณด่านพลังฝึกปรือของพวกมันส่วนใหญ่ก็บรรลุเซียนสวรรค์5เปลี่ยนทั้งสิ้น นอกจากนั้นผู้นำของทั้ง3พันธมิตรนั้นก็ยังบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์6เปลี่ยน ดังนั้นการที่ด้านในอาจจะไม่เป็นอันตรายต่อตัวตนเหล่านั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นอันตรายสำหรับพวกมันด้วยเพราะพลังของพวกมันนับว่าอ่อนด้อยกว่าตัวตนระดับสูงเหล่านั้นมาก ด้วยเหตุนี้พวกมันจึงไม่กล้าเข้าไป ทว่ามาตอนนี้พอได้เห็นหนูขี้ขลาดกลัวตายเป็นที่สุดอย่างโอชิงหานกล้าโดดเข้าไปอย่างไร้ลังเลตาไม่กระพริบพวกมันก็ไม่มีความลังเลอีกต่อไป วูบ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  เพียงครู่เดียวคนของพันธมิตรร้อยวิญญาณที่นำโดยผู้นำอย่างหยินเฉวียนหมิงก็โดดเข้ารอยแยกท่ามกลางความว่างเปล่าหายตัวไปต่อหน้าต่อตาของทุกคนจนหมด คนของพันธมิตรอำนาจทรราชกับร้อยวิญญาณเข้าไปกันหมดแล้ว หลายคนอุทานออกมา เท่าที่ข้ารู้มาดูเหมือนนายน้อยของพันธมิตรเจ็ดสังหารโอฉิงผู้นั้นเป็นดั่งนายน้อยรุ่นที่สองอย่างแท้จริงคนเช่นนี้เห็นชีวิตตัวเองสำคัญเป็นที่สุดคนที่วันๆหวังแต่จะหาความสำราญย่อมหวาดกลัวความตายยิ่งกว่าใคร เพราะหากตาไป มันก็มีอาจเสวยสุขจากอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่บิดาปูทางเอาไว้ได้อีก ไม่ทราบว่าเป็นใครที่พูดขึ้นมา แต่ทันทีที่มันพูดจบคำมันก็ได้รับความเห็นชอบจากคนมากมายทันที เพราะแบบนี้คนของพันธมิตรอำนาจทรราชและร้อยวิญญาณจึงรู้สึกว่าหลังรอยแยกนี้สมควรไร้อันตรายใดๆคนที่ออมุงอยู่ย่อมไม่ขาดคนที่มีความคิดจึงง่ายที่จะคาดเดาเรื่องราว สมควรเป็นเช่นนั้น ในเมื่อพันธมิตรอำนาจทรราชกับร้อยวิญญาณก็เข้าไปกันหมด เช่นนั้นพวกเรายังจะรออะไรเล่า ไป พวกเราเข้าไปกัน ทันใดนั้นผู้ฝึกตนไร้มากมายทั้งมีพันธมิตรและไม่มีพันธมิตรก็รีบโดดเข้ารอยแยกกันอย่างไม่หวาดกลัวอีกร่างแล้วร่างเล่าหายลับไปในรอยแยกกลางอากาศ เพียงครู่เดียวจำนวนคนที่ห้อมล้อมอยู่รอบๆรอยแยกกลางอากาศก็เหลืออยู่ไม่ถึงครึ่ง แน่นอนว่ายังมีหลายคนที่ยังยืนรอไม่กล้าเข้าไปเพราะลังเลอยู่ หลายคนแห่กันเข้าไปหมดแล้ว พวกเราจะเข้าไปด้วยหรือไม่ผู้เฒ่าเฮยหยา ระดับสูงของพันธมิตรอีกาดมินหันไปมองถามผู้เฒ่าเฮยหยาผู้นำของพวกมันทันทีหลังจากที่ยืนละลาลังกันอยู่พักหนึ่งแต่ไม่กล้าตัดสินใจ ตัวผู้เฒ่าเฮยหยาผู้นำพันธมิตรอีกาทมินเองก็ยังคิดไม่ตกเช่นกัน หากแต่ที่มันคิดไม่ตกกลับไม่ใช่เรื่องรอยแยกอะไรภาพในใจของมันตอนนี้ที่ฉายวนซ้ำไปซ้ำมาอยู่ก็คือ ฉากความว่างเปล่าที่บิดเบือนราวกับถูกพับไปพับมานั่น หลังจากนั้นก็เป็นฉากที่ฉุนหวูร่างแยกเป็นสองเสี่ยง ฉุนหวูผู้นั้นไม่เพียงเป็นอาวุโสหนึ่งของพันธมิตรร้อยวิญญาณแต่ยังเป็นสุดยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์สามเปลี่ยนที่ติดอยู่ใน200อันดับแรกของรายนามยอดเซียนอีกด้วย ทว่าตัวตนระดับนั้นกลับถูกชายชุดดำฆ่าตายได้อย่างง่ายดาย สำหรับคนที่อ่อนแอกว่าฉุนวูอย่างมันจะเอาปัญญาที่ไหนไปสู้กับชายชุดดำจังหวะนี้ใจของมันพลันเต้นช้าลงคล้ายอ่อนกำลังความสิ้นหวังยังเริ่มกัดกินอยู่ภายในบังเกิดความท้อแท้ขึ้นมาด้วยรู้สึกว่าคงเป็นเรื่องยากเย็นเหลือเกินที่ชั่วชีวิตนี้จะมีวันที่มันสามารถฆ่าชายชุดดำเพื่อชำระแค้นและล้างความอัปยศอดสูของพันธมิตรอีกาทมินของมันได้ ด้วยเหตุนี้ในใจของมันจึงรู้สึกไม่ยินยอมยังไม่ยินยอมถึงที่สุดฉากเรื่องราวนั่นจึงฉายวนซ้ำในหัวราวกับมันพยายามจะมองหาอะไรบางอย่าง อนิจจาหลังคิดซ้ำไปซ้ำมามันก็ไม่ได้อะไรเลย มันไม่อาจแลเห็นได้เลยว่าในห้วงความว่างที่บิดเบือนนั่นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ด้วยเหตุนี้มันจึงไม่เห็นว่าที่แท้ชายชราชุดดำฆ่าฉุนหวูได้อย่างไร หืม เมื่อได้ยินเสียงเรียกหาว่าผู้เฒ่าเฮยหยาผู้นำพันธมิตรอีกาดมินจึงฟื้นคืนสติสลัดภาพในใจขณะเดียวกันก็ฟังคำถามจากคนที่เรียกซ้ำอีกครั้ง ในเมื่อพันธมิตรอำนาจทรราชกับพันธมิตรร้อยวิญญาณก็พากันไปหมดแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็ไม่มีอันใดต้องกลัวอีกไปกันเถอะ ผู้เฒ่าเฮยหยาตัดสินใจขั้นเด็ดขาดออกมาทันทีก่อนที่จะเหินร่างนำกลุ่มพันธมิตรอีกาดมินหายเข้าไปในรอยแยกกลางหาว คนของอีกาดมินก็เข้าไปกันแล้ว ผู้นำพันธมิตรอีกาดมินผู้เฒ่าเฮยหยาคนนั้นขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ระวังตัวเองมากที่สุดคนหนึ่งของนครแห่งบาปเราหาไม่แล้วมันคงไม่อยู่มาได้จนถึงวันนี้ด้วยการเอาแต่หลบหน้าชายชุดดำ นั่นสิชายชุดดำฆ่าคนของอีกาดมินไปตั้งมาก เรียกว่าแทบจะฆ่าคนของอีกาทมินไปกว่าครึ่งแล้วด้วยซ้ำแถมยังฆ่าเจียวจ้านยอดฝีมืออันดับสองของอีกาดมินไปอีก คนของอีกาดมินสมควรเกลียดชายชุดดำเข้ากระดูกดำ แต่มันกลับระงับอารมณ์ยังกำชับให้ทุกคนในพันธมิตรสงบเสงี่ยเจียมตัว กับคนที่ระมัดระวังตัวเองแบบนี้ยังกล้าเข้าไปในรอยแยกนั่น พวกเรายังลังเลอะไรกัน หลังคนของพันธมิตรอีกาดมินโดดเข้าไปในรอยแยกกลางความว่างเปล่ากันหมดผู้ฝึกตนไร้สังกัดรอบๆหลายคนก็เริ่มติดตามเข้าไป ไม่ทันไรคนที่เหลือก็ลดลงไปอีกครึ่งหนึ่ง ส่วนที่ยังรั้งรอและเหลืออยู่ด้านนอกตอนนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ยังกังวลเรื่องรอยแยกกลางอากาศด้วยมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับพวกมันและไม่แน่ใจว่าจะต้องเจอกับอะไรหากเข้าไปในนั้น หากไม่เจออันตรายอะไรก็ดีไปแต่หากเจออันตรายขึ้นมาก็เสี่ยงตายตกแล้ว ในขณะเดียวกันก็มีคนที่เพิ่งเดินทางมาถึงเช่นกัน หืมรอยแยกมิติหรือ ชายชราที่เพิ่งเดินทางมาถึงคนหนึ่งถึงกับตาลึกวาวทันใดเมื่อเห็นรอยแยกกลางหาวน้ำเสียงของมันยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น รอยแยกมิติ หลายคนถึงกับหันขวับไปมองมันด้วยความสนใจทันที เมื่อชายชราผู้นั้นสัมผัสได้ถึงการมองมาของคนมากมายมันก็กระแอมไอลดอาการตื่นเต้นอย่างออกหน้าออกตาค่อยกล่าวออกมาว่าหากข้าจำมิผิด สิ่งนี้เรียกว่ารอยแยกมิติเป็นการฉีกขาดพื้นที่โดยทั่วไปแล้วมีแต่ผู้ที่สามารถข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ไปได้แล้วเท่านั้นที่จะกระทำได้ นั่นหมายความว่ามีเพียงยอดคนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์9 เปลี่ยนที่ข้ามผ่านอัศนีสวรรค์ไปแล้วเท่านั้นถึงจะสามารถฉีกเปิดพื้นที่เพื่อสร้างระนาบเทียม ข้ามิอยากจะเชื่อเลยว่าข้าจะมีชีวิตอยู่จนได้เห็นคลังสมบัติของยอดคนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนที่สามารถข้ามผ่านทันสวรรค์ได้เช่นนี้ หลังกล่าวจบคำก็ไม่รอให้ใครกล่าวถามอะไรอีก ชายชราผู้นั้นจนทะยานเข้ารอยแยกกลางอากาศปานกระต่ายเปรียว เมื่อครู่ผู้เฒ่าคนนั้นกล่าวว่าคลังสมบัติของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ไปแล้วงั้นหรือ ครู่ต่อมาบางคนก็เริ่มฟื้นตัวมันสูดอากาศเข้าด้วยความตื่นเต้นค่อยกล่าวทวนออกมาอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เก้าเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ นั่นมิใช่ตัวตนที่กำลังจักได้ขึ้นไปยังแดนสวรรค์และกลายเป็นเซียนอมตะหรือไร ผู้คนมากมายก็ทยอยกันรู้สึกตัวใบหน้ายังเต็มไปด้วยความตกตะลึงเหลือเชื่อ เท่าที่ข้ารู้มาเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ไปแล้ว พลังในร่างจักเปลี่ยนแปลงไปสู่พลังเซียนอมตะก่อนกำเนิดซึ่งเป็นพลังงานที่มีระดับสูงล้ำยิ่งขึ้น และมีเพียงพลังนั่นเท่านั้นถึงจักทรงอำนาจมากพอฉีกเปิดพื้นที่แล้วสร้างระนาบเทียม เช่นนั้นหมายความว่ารอยแยกที่อยู่ตรงหน้าของพวกเราตอนนี้ก็คือรอยแยกมิติที่เกิดจากการฉีกเปิดพื้นที่ของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวรรค์เก้าเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ เพื่อเก็บสมบัติชั่วชีวิตไว้งั้นหรือ ฟังเจ้าพูดหมายความว่า9ใน10ส่วนเบื้องหลังรอยแยกนี้ ก็คือคลังสมบัติของยอดคนที่กำลังจักขึ้นสวรรค์และกลายเป็นเซียนอมตะหรือ สวรรค์ช่วยข้ามัวแต่ลังเลอันใดอยู่ตั้งนานหากข้ารู้แบบนี้ข้ารีบเข้าไปนานแล้ว บางครั้งการระมัดระวังมากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องดี หลังจากย่อยข้อมูลที่ได้ฟังจากชายชราหมดสิ้นแล้ว ผู้ฝึกตนที่ยังลังเลอยู่รอบนอกมากมายก็ตัดสินใจได้พวกมันบ้างสามบ้างห้าเหินร่างเขาสู่รอยแยกกลางอากาศทันที รอยแยกกลางหาวนั้นประหนึ่งปากกระหายเลือดของสัตว์ร้ายที่โหยหิวกลืนร่างผู้คนเข้าไปคนแล้วคนเล่าอย่างไม่มีทีท่าว่าจะอิ่มหนำครู่ต่อมาด้านนอกก็ไม่เหลือใครอีกต่อไป ถึงแม้หลังจากนั้นจะมีคนที่เพิ่งมาถึงประปรายแต่ทั้งหมดก็ไม่คิดยืนรออะไรตัดสินใจเหินเข้ารอยแยกกลางอากาศทันที เพราะสุดท้ายเมื่อมาถึงแล้วไม่เจอใครอยู่นั่นหมายความว่าทั้งหมดเข้าไปในรอยแยกเบื้องหน้ากันหมดแล้วสมควรปลอดภัยไม่มีใดให้กังวล ครืนครืน ทันใดนั้นเสียงอากาศแตกระเบิดคำรามไม่หยุดพลันดังขึ้นสองสำเนียงติดๆปรากฏร่างที่พุ่งวาบจากเส้นขอบฟ้ามาด้วยความเร็วสูงล้ำชั่วพริบตาเดียวทั้งสองร่างที่อยู่ขอบฟ้าไกลลิบตาเมื่อครู่ก็บรรลุถึงเบื้องหน้ารอยแยกกลางหาว หากตอนนี้ต้วนหลิงเทียนยังอยู่ด้านนอกรอยแยกผู้เฒ่าหัวคงกล่าวเตือนให้เขารู้ทันทีแน่ ว่าทั้งสองร่างที่เหินมาถึงจากคนละทิศทางนั้นเป็นถึงตัวตนขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตที่เข้มแข็งระดับแนวหน้าของภูมิภาคเบื้องบน เมิ่งฮ่าวข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจักได้รับข่าวนี้ด้วย หนึ่งในนั้นกล่าวถามออกนางเป็นสตรีชราผมขาวโพลนในชุดคลุมธรรมดาธรรมดาและดูไม่มีราคาค่างวดอะไร หากจับนางไปปล่อยไว้กลางถนนผู้คนที่เดินผ่านคงคิดว่านี่เป็นสตรีชราที่เรียบง่ายนางหนึ่ง หากแต่สตรีชรานางนี้กลับลายร่างค้างกลางหาวอย่างมั่นคงไม้เท้าในมือข้างหนึ่งค้ำปักไว้เบื้องหน้ามองแล้วแทบไม่ต่างใดกับนางกำลังยืนหยัดอยู่บนพื้นดินแล้วใช้ไม้เท้ายันพื้นประคองตัว อีกทั้งรูปร่างอสรพิษบริเวณหัวไม้เท้าก็นับว่าแกะสลักได้อย่างประณีตนักมองไกลๆยังคล้ายอสรพิษมีชีวิต และตอนนี้สตรีชราที่แลดูธรรมดาแต่ไม่น่าจะธรรมดาก็เป็นฝ่ายริเริ่มกล่าวถามชายที่ปรากฏตัวขึ้นพร้อมๆกันกับนางด้วยสองตาที่ทอประกายระยิบระยับออกมาดั่งดวงดาวกลางฟ้าในยามค่ำคืน ผู้ที่นางกล่าวถามไปนั้นเป็นชายหนุ่มที่มาในชุดคลุมยาวสีน้ำเงินรูปโฉมแลดูดีเขาโครงใบหน้าอ่อนวันหากแต่ให้ความรู้สึกว่ามันเป็นคนมากคุณธรรมดั่งวิญญูชนผู้หนึ่งหากตัดสินจากการมองรูปลักษณ์ภายนอกผู้คนคงเรียกขานมันว่าบัณฑิตหน้าขาวไม่ผิดแน่ แต่ทว่าชายหน้าขาวผู้นี้แม้ไม่ได้ทำอะไรเพียงลอยร่างอยู่เฉยๆ ก็ให้ความรู้สึกกดดันบีบคั้นประการหนึ่งยากที่คนธรรมดาจะหายใจได้คล่องคอเมื่ออยู่ใกล้ซ้ำกลิ่นอายที่แผ่ซ่านออกมาทั่วร่างกลับเย็นชาปานจะผลักไสทุกผู้คนให้ถอยห่างออกไปสักพันลี้ประหนึ่งจะกล่าวเตือนว่าอย่าได้คิดเข้าใกล้หาไม่แล้วจะได้เจอดี อย่างไรก็ตามแม้รูปลักษณ์ของมันจะเป็นชายหนุ่มทว่าอายุที่แท้จริงนั้นหลายร้อยปีแล้ว แต่เป็นธรรมดาว่าหากอิงจากพลังฝึกปรือของมัน อายุเพียงไม่กี่ร้อยปียังเรียกได้ว่าเป็นเด็กน้อยนักใครใช้ให้มันมีชีวิตนิรันดร์อยู่ได้ตราบชั่วฟ้าดินสลายกันเล่า และไม่ต้องกล่าวถึงคนอื่นไกลเพียงแค่หญิงชราเบื้องหน้ามันแม้อีกฝ่ายจะไม่ได้มีพลังฝีมือเหนือกว่ามัน ทว่าในแง่ของอายุแล้วนางถึงกับอยู่มาเป็นพันๆปีเรียกว่าหากจะลำดับอาวุโสกันจริงสตรีชรานางนี้สมควรเป็นยายของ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 ยายทวดมันด้วยซ้ำฟังจากวาจากล่าวถามของสตรีชราจึงได้รู้ว่าชายหนุ่มในชุดคลุมยาวสีน้ำเงินดั่งวิญญูชนผู้นี้ที่แท้เรียกว่าเมิ่งฮ่าว ยังดีที่ต้วนหลิงเทียนไม่อยู่ที่นี่ หากต้วนหลิงเทียนอยู่ที่นี่ตรงนี้เมื่อได้ฟังนามของอีกฝ่าย และทราบว่าพลังฝึกปรือของชายหนุ่มคนนี้กลับบรรลุถึงเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนแล้วล่ะก็เขาคงจดจำอัตลักษณ์ของอีกฝ่ายได้ทันที เมิ่งฮ่าวหรือที่รู้จักกันในนามบัณฑิตหน้าเย็นยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยนคนนี้เป็นหนึ่งในเทพผู้พิทักษ์ของนครแห่งบาป นอกจากนี้เมิ่งฮ่าวยังติดอยู่ในอันดับที่ 21 ของรายนามยอดเซียน รายนามยอดเซียนก็คือทำเนียบสุดยอดฝีมือซึ่งคอยจัดอันดับพลังฝีมือของยอดยุทธทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า สามารถติดอยู่ในอันดับที่ 20 ต้นๆในรายนามยอดเซียนเช่นนี้ได้ก็บอกให้รับทราบว่าพลังฝีมือของเมิ่งฮ่าวผู้นี้แข็งแกร่งสุดที่ผู้คนทั่วไปจะจินตนาการได้ออก แม่เฒ่าอสรพิษได้รับทราบข่าวเรื่องนี้หรือข้าเมิ่งฮ่าวมีอาจรับทราบข่าวนี้ด้วย ได้ยินวาจาของสตรีชราเมิ่งฮ่าวกล่าวตอบคำสวนไปอย่างไร้มารยาทอันใดถึงแม้สตรีชราจะมีอายุมากกว่ามันเป็นรอบๆแต่มันก็ไม่ได้กลัวอีกฝ่าย แม่เฒ่าอสรพิษผู้นี้นับว่าเป็นคนมีชื่อเสียงและมีอำนาจไม่น้อยในภูมิภาคเบื้องบนดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าแห่งนี้ และเป็นเช่นเดียวกับเมิ่งฮ่าวพลังฝึกปรือของนางก็บรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์7เปลี่ยน และยังเป็นหนึ่งในเทพผู้พิทักษ์ของนครแห่งบาปเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามแม้อายุของนางเรียกว่ามากกว่าเมิ่งฮาวเป็นรอบๆแต่พลังฝีมือของนางกลับอ่อนด้อยกว่าเมิ่งฮ่าวเล็กน้อย เรื่องนี้สามารถดูได้จากอันดับของนางในรายนามยอดเซียน แม่เฒ่าอสรพิษผู้นี้อยู่ในอันดับที่ 23 ของรายนามยอดเซียน อย่างไรก็ตามแม้พลังฝีมือของนางจะไม่ดีเท่าเมิ่งฮ่าวแต่นั่นก็แค่สำหรับเมิ่งฮ่าวเท่านั้นต่อหน้าคนอื่นพลังฝีมือของนางถือว่าน่ากลัวยิ่ง อันดับที่ 23 ในรายนามยอดเซียนยังไม่ให้น่ากลัวได้อีกหรือ ฟุบ หลังกล่าวจบคำเมิ่งฮ่าวก็ไม่รอฟังคำตอบของหญิงชราร่างมุบหายเข้าไปในรอยแยกกลางอากาศทันที เฮ้ย เจอความไร้มารยาทของเมิ่งฮ่าวแม่เฒ่าอสรพิษแน่นอนว่าหนาตาย่อมบึ้งตึงแต่เมื่อเห็นว่าเมิ่งฮ่าววุบหายไปในรอยแยกนางก็ทำได้แค่แค่นคำเสียงเย็นออกมาอย่างอดไม่ได้ หลังจากนั้นนางก็วุบร่างตามไปอย่างไม่รอช้า หลังจากทั้งสองหายเข้าไปในรอยแยกได้ไม่นานขอบฟ้าทิศทางต่างๆพลันปรากฏเส้นแสงพุ่งวาบมาด้วยความเร็วสูงมองความเร็วของพวกมันแล้วนับว่าไม่ได้ด้วยไปกว่าเมิ่งฮ่าวกับแม่เฒ่าอสรพิษเลย คนเหล่านี้ล้วนเป็นยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์7เปลี่ยนและเป็นดั่งผู้พิทักษ์ของนครแห่งบาปเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามไม่เหมือนกับเมิ่งฮ่าวและแม่เฒ่าอสรพิษคนเหล่านี้ต่างมาถึงในช่วงเวลาที่ต่างกันเล็กน้อยจึงไม่ได้เจอกันแต่อย่างไร และในขณะที่ผู้คนของนครแห่งบาปกำลังเข้าไปแสวงหาสมบัติในรอยแยกด้วยหวังว่าจะได้รับมรดกหรือสมบัติของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนนั่นเอง ทุกแห่งหนในเมืองแห่งบาปปรากฏความเคลื่อนไหววุ่นวายแสงหยกสื่อสารพุ่งลับหายไปในขอบฟ้าจ้าละวันล้วนเป็นสายของขุมพลังต่างๆที่ประจำอยู่ในนครแห่งบาปเร่งรุดส่งข่าวใหญ่เรื่องคลังสมบัตินี้กลับไปให้ขุมพลังต้นสังกัด หืมคลังสมบัติที่อาจจะเป็นของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนเหลือทิ้งไว้เช่นนั้นหรือ นอกจากนี้อาจจะเป็นคลังสมบัติที่เหลือทิ้งไว้โดยเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จแล้ว ขุมกำลังที่ได้รับสารด่วนจากนครแห่งบาปนั้นรวมไปถึงลัทธิอารามทมิฬด้วย เรียกว่าเพียงเวลาไม่นานเหล่ายอดฝีมือของขุมพลังชั้นนำทั้งหลายก็เคลื่อนไหวทันที นอกจากหลงเหลือยอดฝีมือเฝ้าระวังพิทักษ์ฐานที่มั่นไม่กี่คนแล้วกำลังรบมากฝีมือแทบทุกคนได้เร่งรุดเดินทางไปยังตอนเหนือของนครแห่งบาปทันที และในขณะยอดฝีมือเหล่านี้กำลังเร่งรุดเดินทางมาเพื่อเข้าสู่รอยแยกที่คาดว่าด้านหลังรอยแยกนี้สมควรเป็นคลังสมบัติของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จนั้น ต้วนหลิงเทียนที่ได้เข้าสู่ระนาบเทียมอันอยู่ด้านหลังรอยแยกมิตินั่นมาสักพักแล้วก็กำลังง่วนอยู่กับการฝ่าด่านบททดสอบทั้งหลายด่านแล้วด่านเล่า แต่ละด่านนั้นเรียกว่ามีระดับความยากมากขึ้นเรื่อยๆยิ่งมายิ่งยาก ไม่รู้จริงๆว่าถ้าข้าไม่ผ่านการทดสอบพวกนี้แล้วมันจะเป็นยังไง ต้วนหลิงเทียนเองก็สงสัยเรื่องนี้ไม่น้อย และแทบจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนบังเกิดความสงสัยในเรื่องนี้อยู่นั้น ฟุบฟุบฟุบ บริเวณหน้ารอยแยกทางเข้าระนาบเทียมที่ต้วนหลิงเทียนและอีกมากมายกำลังตะลุยด่านกันอยู่นั้นปรากฏร่างมากมายถูกขับออกมา หากสังเกตให้ดีจะพบว่า ผู้ที่ถูกขับออกมาเหมือนจะมาจากขุมพลังที่แตกต่างกัน3ขุมพลัง เรื่องนี้สามารถเห็นได้ชัดจากเครื่องแต่งกายที่แบ่งแยกชัดเจนของพวกมัน และตอนนี้แต่ละคนก็หันมองอีกฝ่ายด้วยใบหน้าขึงขังจริงจังเรียกว่าบรรยากาศตึงเครียดไม่น้อย นั่นคนของพันธมิตรเจ็ดสังหารพันธมิตรพันสารและก็พันธมิตรหมื่นโบราณนี่นา และการที่อยู่ๆกลุ่มคนเหล่านี้ปรากฏตัวก็ทำให้ยอดฝีมือที่เพิ่งมาถึงสายสืบทั้งหลายรวมถึงผู้ฝึกตนพเนจรบางคนจากนครแห่งบาปที่ไม่ได้เข้าไปในรอยแยกและเลือกที่จะอยู่ด้านนอกจดจำพวกมันได้ทันที ระยำข้ามิอาจกลับเข้าไปได้อีก ไม่ทันไรหนึ่งในคนของพันธมิตรเจ็ดสังหารก็เหินร่างพุ่งไปยังรอยแยกกลางอากาศนั่นทว่าคราวนี้ไม่เหมือนครั้งแรกที่สามารถผ่านเข้าไปได้ทันทีมันกลับถูกพลังไร้สภาพขุมหนึ่งผลักดันออกมาไม่ให้เข้าไป เปล่าประโยชน์ ตอนนี้เองผู้อาวุโสคนหนึ่งจากลัทธิอารามทมิฬพลันส่ายหัวพร้อมกล่าวดันทุรังเข้าไปให้ตายก็ไร้ประโยชน์หากนี่เป็นคลังสมบัติที่ยอดฝีมือขออบเขตเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่สามารถข้ามผ่านทันสวรรค์ได้แล้วเหลือไว้จริงสมควรมีกฎข้อบังคับอันเข้มงวดนักและผู้ที่คิดรับมรดกจำต้องกระทำตามกฎเกณฑ์ยังมิอาจฝ่าฝืน ยอดฝีมือเหนือชั้นระดับนี้ไหนเลยจะยินยอมให้คนไม่เอาไหนและพลังฝีมือไม่ถึงขั้นรับสืบทอดมรดกองตัวเองไปได้ง่ายๆมีแต่สุดยอดฝีมือที่แท้จริงเท่านั้นที่จะผ่านด่านทั้งมวลแล้วรับสืบทอดมรดกไปได้ อีกทั้งผู้ที่ล้มเหลวในการผ่านด่านต่างๆที่เป็นดั่งบททดสอบคุณสมบัติของผู้ที่จักได้รับมรดกย่อมหมายความว่ามันผู้นั้นหมดสิทธิ์ในการรับมรดกอีกต่อไป จึงถูกขับออกมาจากระนาบเทียมและมิอาจย้อนกลับเข้าไปได้อีก ในฐานะที่เป็นถึงชนชั้นผู้อาวุโสของหนึ่งในสามลัทธิที่เป็นดั่งมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอย่างลัทธิอารามทมิฬมันย่อมรู้เรื่องราวมากกว่าที่ผู้ฝึกตนไร้สังกัดจะรู้ได้ ได้ยินวาจาอธิบายของอาวุโสลัทธิอารามทมิฬเข้าไปเหล่าคนของพันธมิตรเจ็ดสังหารพันธมิตรพันศาและพันธมิตรหมื่นโบราณที่ถูกขับออกมาก็น่าเสียทันทีต่างหันหน้ามองสบตากันด้วยรอยยิ้มเจือนๆว่าแต่พวกเจ้าได้เจอบททดสอบอันใดบ้างเล่า หลังจากนั้นไม่ทันไรอาวุโสของลัทธิอารามทมิฬที่กล่าวคำอธิบายก็กล่าวถามออกมาด้วยความสงสัยและคำถามนี้ก็ทำให้ทุกคนหันมาตั้งใจฟังคำตอบจากผู้ที่ถูกขับออกมาทันที น่าเสียดายที่เหล่าผู้ที่ถูกขับออกมาไม่มีใครคิดจะตอบคำ ในฐานะที่เป็นผู้ฝึกตนเจนใจสังกัดดั่งพวกมันย่อมมีอคติกับคนที่มาจากขุมพลังใหญ่แบบนี้โดยไม่รู้ตัว ทว่าถึงแม้พวกมันจะเงียบไม่ตอบคำแต่พวกมันก็ไม่ได้หนีจากไปไหนเพียงเฝ้ารออย่างเงียบงันอยู่ด้านนอกรอคอยให้คนในพันธมิตรผู้ฝึกตนพเนจรของพวกมันออกมาจากด้านใน และที่พวกมันเฝ้ารอแบบนี้ก็เป็นคำสั่งที่ได้รับมาจากผู้นำพันธมิตรของตัวเอง ถึงแม้ว่าจะถูกขับออกมาแต่ก็อย่าได้รีบร้อนกลับเด็ดขาดเจ้าจะได้หรือไม่ได้สมบัติก็ต้องพยายามช่วยให้สหายที่ได้รับสมบัติปลอดภัยอย่าได้ปล่อยให้สหายออกมาแล้วถูกผู้อื่นรังแกชิงสมบัติไปได้นี่คือเหตุผลการคงอยู่ของพันธมิตร สำหรับเรื่องที่ผู้ฝึกตนพเนจรของพันธมิตรต่างๆปฏิเสธไม่ตอบคำนั้นอาวุโสของลัทธิอารามทมิฬไม่ได้แปลกใจสักเท่าไหร่มันก็แค่กล่าวถามไปยังขอไปทีเท่านั้น อันที่จริงหากคนของสามพันธมิตรกล่าวตอบกลับมาพวกมันคงต้องแปลกใจมากกว่า ครืนนนปงง หลังผ่านรอยแยกเข้าสู่ระนาบเทียมได้สำเร็จต้วนหลิงเทียนก็ต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบมากมายหลายหลากในสถานที่อาจจะเป็นคลังสมบัติของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จแห่งนี้ และคราวก็เป็นยักษ์ย้ายตัวเขื่องทว่าไม่ได้ไร้กาจอะไรเพียงผนึกพลังเซียนสุริยันต้นกำเนิดขุมหนึ่งขึ้นมาตบฟาดซัดพลังฝ่ามืออันเกรี้ยวกราดไประเบิดหัวของมันทันที ยักษ์ย้ายตัวเองที่ถูกฝ่ามือพลังทำลายหัวก็ค่อยๆสลายหายกลายเป็นหมอกควันพริบตาก็ไม่เหลือสิ่งใดราวกับมันไม่เคยปรากฏขึ้นมาก่อน ดูเหมือนว่ายิ่งมาจะยิ่งยากแล้ว ต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งผ่านการทดสอบอีกด่านกล่าวพึมพำกับตัวเองเบาๆด้วยสีหน้าขึงขังเล็กน้อย ข้าสัมผัสได้ และทันใดนั้นเองเสียงของผู้เฒ่าหัวพลันดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียนกลับมีกลิ่นอายพลังที่แตกต่างกันอยู่ถึง3ขุมในระนาบเทียมแห่งนี้และกลิ่นอายพลังทั้ง3ขุมนั่นสมควรเป็นกลิ่นอายพลังของผู้สร้างระนาบเทียมแห่งนี้มิผิดแน่ กลิ่นอายพลังที่แตกต่างกัน3ขุมผู้สร้างระนาบเทียมผู้เฒ่าหัวเรื่องนี้ท่านหมายความว่าอะไร สองตาต้วนหลิงเทียนเต็มไปด้วยความว่างเปล่าเขาไม่เข้าใจ หากข้าเดาไม่ผิดระนาบเทียมแห่งนี้ มิได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันได้สำเร็จแค่คนเดียวแต่เป็นผลงานของยอดฝีมือขอบเขตเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ผ่านพ้นหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จถึง3คนร่วมมือกันสร้างขึ้นมา น้ำเสียงของผู้เฒ่าหัวเต็มไปด้วยความมั่นใจ อะไรนะ ได้ยินวาจานี้ของผู้เฒ่าหัวต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะโพล่งคำออกมาด้วยความตกใจ ระนาบเทียมที่เขาอยู่ตอนนี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยน้ำมือของเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จแค่คนเดียวงั้นเหรอ แต่เป็นเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์ได้สำเร็จ3คนร่วมมือกันสร้างขึ้น นี่ หมายความว่าไง ผู้เฒ่าหัวท่านหมายความว่าระนาบเทียมแห่งนี้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งต้วนหลิงเทียนพยายามระงับอาการตื่นเต้น ไม่ผิด ผู้เฒ่าหัวคล้ายจะอ่านความคิดของต้วนหลิงเทียนได้ออกกล่าวตอบแทรกขึ้นมาโดยไม่ต้องรอให้ต้วนหลิงเทียนถามจบระนาบเทียมแห่งนี้อาจเป็นคลังสมบัติที่มีสมบัติชั่วชีวิตของยอดฝีมือเซียนสวรรค์ก้าวเปลี่ยนที่ข้ามผ่านหายนะได้สำเร็จเหลือทิ้งไว้ถึง3คนก่อนที่พวกมันจะขึ้นสู่ระนาบเทวโลก